นิสสันอเมร่า 1.0 เทอร์โบตัว VL โมเดลปี 2023 จดใช้งานปี 2024 เปิดตัวป้ายแดง 699,000 บาทนะคะอยู่กับแฟบอัมโฮมคาร์ตอนนี้เสนอค่าตัวแค่ 499,000 บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาชมตัวรถรอบคันก่อนนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าคันนี้สีสวยมากนะคะ ด้านหน้าก็คือได้สกงสเกิร์ตนะคะลิ้นดำเรียบร้อยแล้วนะ คันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ และที่สำคัญตัวท็อปด้วย ไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้นะคะกล้องรอบคัน 360 องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันทุกคน ภายในน้องนะคะ น้องเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ หน้าจอทัชสกรีนมีให้ และที่สำคัญ wireless charge มีมาให้อีก ออปชั่นดีขนาดนี้นะคะ ไม่จองได้ไง เดี๋ยวเราดูด้านหน้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่า ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ทุกคนก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ สวยงามเหมือนกัน คือเบาะเนี่ยสภาพใหม่กริบเลย และที่สำคัญดูตรงนี้ดูโคมไฟเขาดำตัดแดงนะคะ อันนี้ก็คือมีคาดให้แล้วเรียบร้อยสกงสเกิร์ตรอบคัน คันนี้นะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ หน้าเล่มลงน้ำเงินนะ แต่ตัวรถน้ำเงินกี่โมงก่อน สวยขนาดนี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ใครที่สนใจอยากจะจับจองเป็นเจ้าของน้องคันนี้นะคะ โทรหาแฟบได้นะ หรือจะแอดบ้านเขียวได้นะคะ แฟบทิ้ง ID ไว้ด้านล่างนะ ออกรถวันนี้ 99 บาทเท่านั้น เซ็นสัญญาถึงที่ส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ สนใจทักกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ